โอเคนะครับวันนี้ผมคลิปในเกมสงครามป้องกันเมืองนะฮะวันนี้จะมาเล่นในครั้งแรกกันนะฮะ <laughs> เชี่ยเกมเลยเกมมันเล่นไม่จบหรอก แม่งชอบหาเกมไม่ไหนเล่นอ่ะ แบบสนุกสนุกอ่ะอ่ะ แล้วพอผมเข้ามานะ ที่จริงผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะมันมีบอกว่า ไอ้ ภารกิจใหม่ไอ้มันจ้างมาบอกว่าไอ้อะไรสักอย่าง อ่ะ โอเคมันแบบ ใส่ชื่อก่อน เมื่อกี้หาหาที่ใส่ชื่อไปเจอ ชื่อเต็มแล้วมั้งพิมพ์ก็พอแล้ว เดี๋ยวแม่งมีคนแม่งมาด่าลอกเลียนแบบเชี่ยรำคาญนะ ก็บางครั้งก็รำคาญ เช่ ในเมือง สกินแม่งไม่เท่เลย โอ้โหกดปุ๊บค้างปั๊บเลยนะ โคตรเกมอะกดปุ๊บแม่งค้างปั๊บ เกมจริงๆ โอเคนะ หลังจาก มันค้างออกเข้าใหม่แม่งเข้าได้เลยแต่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะมีงานเข้าไหน โอเคนะเข้ามาในหน้านี้เออดูสิถ้ากดปุ๊บมันจะเกิดขึ้น หายค้างแล้วโอ้โหแปลว่าเครื่องแน่เลยเมื่อกี้นี้เพิ่งไปล้างเครื่องมา มันเลยใช้แอป สามร้อยหกสิบนะตอนที่มันค้าง หายเลยทีเดียว นะ วันนี้จะมาเล่นเพราะว่า มันได้แคสเกมมาเกือบทั้งวันเต็มๆเลยนะตั้งแต่ วันหนึ่งมันจะนับตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไปใช่ไหมแบบหลังเที่ยงคืน ต้นไปใช่ไหมล่ะ เออมันได้แคสตั้งแต่นั้นมาจนประมาณหกโมงแล้วเนี่ย จะหมดวันละ เออเพราะมันจะเที่ยงคืนเนี่ย เออ มันจะโหลดนานไปไหนวะเนี่ย ตัดไปตอนโหลดเสร็จนะฮะ วันนี้ไม่เป็นปีกว่าจะเสร็จ โอเคนะมันเข้าเมืองแล้วรู้สึกว่าภารกิจ มันหายไปไหนแล้วไม่รู้อะ อ่ามันอัปเดตมาใหม่นะเนี่ยที่จริงตอนที่ผมเล่นตอนนั้นมัน ยังไม่ขนาดนี้เลยนี่ครับป้องกันเมืองอะไรของมันเนี่ย เอออัพใหม่แล้วเนี่ย เอออัพใหม่นี่ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอออก ขอออกนะ ไปเล่นแบบ ออนไลน์ดีกว่า นะเล่นแบบเมืองมันไม่หนุกอะ นอกจากจะมีภารกิจอะไรให้ทำนะไม่งั้นเราไม่เล่นนะฮะหรือเรียกง่ายๆเนี่ยต้องจากจะมีคนจ้างหรือสปอนเซอร์ให้เราเล่น <laughs> มีสปอนเซอร์จ้างให้เล่นนะฮะ จะไม่เล่นเด็ดขาด นะฮะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่มนะฮะ และเป็นเวลาที่ ผมจะไม่ค่อยว่างมากที่สุดแต่กลับเป็นเวลาที่ต้องมานั่งเขียนเกม ผมว่าผมมีปัญหากับเกมนี้แหละ รู้ว่าทำไม เนี่ยผมผมแบบล้างเครื่องสามรอบอะเข้าอะไรทีนึงแบบถ้ามันโหลดครั้งนึงแล้วมันค้างอะแล้วผมขึ้นไปดูปุ๊บตรงไอ้ตรงที่มันเป็น เสาสิบที่มันเขียนว่าส่งเสริมอะ เป็นสีส้มตลอดอะ โอเคมา เดี๋ยวสิถ้ามาค้างทีเนี่ยมันมีให้ล้างอีกอือหือ น่าหายนะฮะถ้าสำหรับใครอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมอยากเล่นแบบ นี้ดีกว่า มาดูซินะมันคือโหมด พี วี พี นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่นะฮะ ดูสิ เป็นใช่ไหม อ่าเราจะรอดูกันนะอ่ามันหายแล้ว เฮ้ย อ๋อ แล้วใช่ไหม ผมปรับใหม่ไม่ค่อยรู้เลย คือใครยิงหน้าแหกแล้วเว้ย ยิงไม่เป็นวะ เป็นปืน โม่แม่งเลย อัปเดตอะไรใหม่ก็ไม่รู้นะเนี่ย ยิงนี่ด้วยบินเถอะครับ ไปยัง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  ไอ้เหี้ยบิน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 เออกูตายเพราะโดนไฟ มันได้ที่โหลแน่เลย ดูสไปเดอร์แมนไม่ก็มาเล่นวะอือหืออือหืออือหือ มึงใช้ปืนกากใช่ไหมเนี่ย แม่งเอ้ยปืนกูจะกากไปไหน ปืนนี่น่าจะแรงนะเนี่ยโอ้โหมันไม่อยู่เฉยๆกันเลย จะลอบสังหาร ไอ้อืมอืมไปยิงใกล้ๆมากละ มันบังคับไว้เหมือนมันนี่มันไม่ดีมากกว่านะ เออเฮ้ยมันต้องกดยิงจะไปกดสูตรจะเพี้ยอะไรวะเนี่ย ปืนเนี่ยดีสุดแหละ มันยิงกันตรงไหน มันตายเถอะ หนีด้วยวะ พระเอกมาแล้วแล้วก็กำลังจะตายแล้ว กูรอกูด้วยกูไม่อยากตาย ปัง เว็บวอยโอเคฆ่าคนได้ด้วย โอ้ได้ดาวด้วยไหม หมดเวลาแล้วที่เท่าไหร่วะเนี่ย ที่หก เชี่ยเริ่มใหม่ สิ แพ้ตรงกลางโอ๊ยโอ๊ยฉันกูก็ตายเลย ใครฆ่ากูมึงใช่ไหม ยิงมา เฮ้ยมีตังค์นะต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บดาวเลยดาวไม่ค่อยมี จะบินทำไมวะ บินยามว่างไม่เป็นไง เห็นแล้ว แม่งสไปเดอร์แมนแม่งมันไม่น่าใช้ไอ้พวกนั้นมันน่าจะยิงใหญ่ขึ้นไปนั่น ตายเรียบร้อยโดนใครยิงก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่เรา โอ้โหได้ที่โหลแน่เลยวันเนี้ย ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ทำไมมันต้องเอาปุ่มยิงมาไว้ตรงปุ่มหันด้วยวะ โคตรไม่เข้าใจอ่ะ แปลว่ากูอยู่ข้างล่างคนเดียวใช่ไหมสไปเดอร์แมนจะยิงใหญ่ขึ้นไปใช่ไหม ให้ยิงใหญ่ให้ดูหน่อยไม่งั้นมันตาย นี่คือ คำสั่ง มันหายไปแล้ว อยู่ข้างล่าง sniper เลยอย่างนี้ จ่อแม่งเลยเปียงเอาโอ้โหกดผิด เปียง เปียง อ้าวกูเดทก่อน อีกล้านหนึ่งนาที ใครอยู่เฉยๆนะ ต้องตามหา ที่ที่อยู่เฉยๆ จะสอยจากด้านบนดาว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  เราจะได้อัปเกรดตัวเอง ตอนนี้ผมยังไม่มียศเลยเนี่ย ไปยัง ไปยังไปยังเรียบร้อยเย่ค่ะได้หนึ่งตัว เดี๋ยววะ มันยิงกัน ยิงไปสามชาติเลยปุงปุง ปุงปุงโคตรมัน ยิงไปสามชาติเลยนะ มึงใช่ไหมที่ยิงไปสามชาติ แล้วกูก็โดนยิงกลับแล้วกูก็ตายแล้ว สามสิบวิสามสิบกว่าวิ ดูแน่เลยที่แม่งยิงกู เปียงเปียง เรียบร้อยเอ้ย เป็นไงวะ โนดเห็นแล้ว เดดพูลเหรอ มึงเดดพูลเหรอเดี๋ยวมึงจะเดดวันนี้เลยแหละ เดี๋ยวมึงจะกลายเป็นยูเดส ยูเดส เดี๋ยวกูเล่นไงโอ้ ไหนวะยูเดสไปไหนแล้ววะ คนยัง กูไม่เว้นข้าหมดด้วย เย้วันนี้ที่สองเว้ยขานี้ที่สองสุดยอด โอ้ฆ่าได้สามตัวที่สองโอ้ที่เหลือศูนย์หมดเลย ที่สองก็ยังดีนะที่หนึ่งไม่ฆ่าได้หกตัวเลย สามชาอีกแล้วปุงปุง ปุงปุง โคตรสามชา เก็บอันนี้ก่อน อ่า ดูมันวิ่งดิ ตัวกูคือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งผมตรงกลางแม่งก็ไม่มี ยังงงเลยตัวกูคือตัวเหี้ยอะไร บัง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 สวัสดีครับไอ้เหี้ยทำไมกูตายวะผมแม่ง reload กระสุนแน่เลยใครฆ่ากู มึงจะโดน sniper ตูยิง เปียงเปียงเปียงโอ้โหไอ้ยมันยิงสองปืนได้ด้วย แม่งไล่แต่ยิงกูใช่ไหม เอาละละ โน่นไงตรงโน้น เชี่ยแม่งมากูแน่เลย เฮ้ยมันทำไมมาคับยากอย่างนี้วะเนี่ย มันยิงจากตรงไหนวะอุ้ย ยังงงอยู่เก็บอะไร ตอนนี้มันก็ขวาง ต่อไปจะไม่เล่นแบบนี้แหละ แบบนี้ได้ที่โหลแน่เลย เปียงเปียง เปียงเปียง มันค้าง เปียงเปียงได้แล้วเนี่ย ไว้ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อืม เห็นแล้วมันก็หายไปแล้วจะเซียนกันไปแล้วโอ้โหจะตายบินไม่ทันด้วย สี่สิบวิ ยังมีเวลาอยู่ มันเล่นแค่สามคนเหรอวะ แต่ทีนี้มันคนมีคนเลย ทำไมนี่มันเก่งจังเว้ยแหมเป็นผู้หญิงซะด้วย มันก็ไม่เก่งเท่าเท่าแท่งกูหรอก อย่าคิดเลยมันไม่ใช่แท่งอย่างนั้นมันคือลูกปืนแท่งๆนะอย่าคิดลึกครับอย่าคิด มึงจะหนีไปไหนหนีแท่งๆกูเหรอ โอ้ยมาเออตายกลางอากาศได้ด้วย ขายโคตรขายหน้าเลย ไปยังไปยังไปยังแต่ก่อนผมนี่ยิงได้ศูนย์ตัวตลอด <laughs> เขาไม่น่าเรียกว่ายิง ที่สามกูว่าแหละ ไม่ไม่ น่านึกว่าจะค้างแน่ๆยังเป็นสีส้มอยู่แหละ โอ้ย เมื่อกี้เกือบที่หนึ่งนะไอตาก่อนที่จะตาที่สามอ่ะ แกว้งกดออกจากแมปแม่งมายันหน้าหลักเลยนะเนี่ย นะนะเห็นผัวเออเอ้ยผัวเฮียเลยเพื่อนผมชอบ เล่นด่านอันนี้ ไอชาแนลจำผมได้ไหม เอ็ก เค จำผมได้ไหม เอ็ก เค หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะอ่ะมันชอบเล่นด่านเรือไม่รู้เป็นเพื่ออะไรแล้วก็ไม่ได้แคสเกมนี้ตลอดเพราะว่าเพราะมันอัปเดตใหม่แล้วมันเล่นไม่ถนัดแน่เลย ไอ้เพื่อนผมมันถึงไม่อยากเล่น น่าจะเป็นเพราะอย่างนั้นนะ อืม ก็ดูแล้วแม่งก็ไม่น่าเล่นนะเนี่ย โอ้โหมันอยู่ข้างหลังกู กูจะยิงยังไงมันอยู่ข้างหลังกู อย่าบอกนะ ขนาดกูยิงมันก่อนนะเนี่ย ไม่มีไอพ่นด้วย โอ้โหเพลงด่านนี้แม่งมันนี่เอง เห็นแล้ว กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ใช่เปล่าวะน่ะ ทำไมยิงไม่โดนสักนัดเลยนะ เฮลิคอปเตอร์ กระสุนลูกศร ไอพ่น เออไอพ่นไอพ่นไอพ่นจะฟ้า บิน ขอตาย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  ตายสิครับตายสิครับ ไหนวะ ขอมึงไม่ต้องขึ้นมามึงไม่ต้องขึ้นมาได้ไหม ใครไม่ขี่เฮลิคอปเตอร์วะนะ อ๋อด่านนี้ไม่มีเฮลิคอปเตอร์แน่เลย ไม่ถึงหน้าเล่น อยากรู้มากใครไม่คนเคย ห้าวิทำไมมันเร็วจังวะเนี่ยได้ที่โหล ไหนดูสิได้ที่โหลใช่ไหม ที่เจ็ดด้วย เขานับกันยังไงวะเนี่ย อีกรอบนึง ไปยัง มันบินใช่ไหมมันบินใช่ไหม มันไม่อยู่เฉย โลกระสุน โลกระสุนยังไงวะเนี่ย โอ้โหโคตร แม่งคนขี่เฮลิคอปเตอร์อีกแล้วแม่งไปเร็วจัง ตามหลัง เราเราคือนักฆ่ารอบสังตาย รอบนักตาย เอ้าตายได้ไงวะ แม่งมัวแต่ฆ่าคนอื่นแม่งไม่มองรอบๆตัวเองอะก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าถ้า ถ้ามีคำหยาบเยอะก็นะฮะ คือมีคำหยาบเยอะ ทำไมวะอุ้ยล่วงแล้วแม่งเจ็บด้วย เดดพูลเดดพูล เดดพูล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 ตายเดดพูลตายวิ่งออกพยาบาล ว่าไง เออรู้คุ้นคุ้นแล้วว่า skin นี้มันคือ skin อะไร skin ไอ้ จี ที เอ วี ไอ้ตัวนั้นอะ ตัวที่แม่งชอบเมาเมาอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวตัวลงแล้วอ๋อต้องไปดูกู เอาเฮียแม่งระเบิด เลือดเลยเก้าสิบเลยเฮีย เออแม่งกูก็ตายอะ และเรือมันจะคว่ำใช่ไหมวะเนี่ย อ๋อ ว่าไงเพื่อน สวัสดีที่ได้ร่วมงานกัน โชคดีนะเพื่อนเดี๋ยวกูตาย ยศอะไรแล้ววะเนี่ย อ๋อนึกว่าคน มีกล่องพยาบาลให้เฮาใหม่ อ่ะไอพ่นก็ยังดีว่ะ กล่องพยาบาลแม่งก็ไม่มีแล้วแม่งจะพิมพ์คุยกันเพื่ออะไรกำลังยิงกันอยู่ แบบอาซีฮัลโหล เนี่ย ค้างค้างนี่แหละของดี อัพเกิดใหม่ด้วยเออ สุดยอดไหม เอ้ยทำไมเลือดเราไม่ลดวะ คนงงเลือดไม่ลด แม่งเอ้ยมาลุมยิงกูคนเดียวเลยนะลงน้ำก็ได้วะ เอ้ยแม่งขี่เรือได้ด้วยเหรอ คือวันนี้ด่วนเฟือ จำ ขึ้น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  คือยังใครไม่ขับนะโอ้ออกจากแมปไปแล้วช่างมันนะ ค่ะ วิ่งมาสิ ไปยัง ไปยัง นักฆ่าพัดเป้า เอาหมดเวลาโอ้โหที่สองถ้าฆ่าอีกสองตัวนี่เป็นที่หนึ่งเลยนะเนี่ย มาอีกรอบ โอ้ตัวไหนอ๋อตัวกูนี่หว่าจะยิงตัวเองซะแล้ว โอ้ยอย่ายิงกูได้ไหมอย่ายิงกูได้ไหมอย่ายิงกูได้ไหม โอ้มีกล่องยา จุดหนึ่งร้อยเต็ม อย่ายิงฉันได้ไหมปล่อยชีวิตฉันไปแล้วก็รู้ทั้งหัวใจว่าฉันอยู่ที่ตรงนี้ไม่นานแล้ว แค่ได้ยินคำว่ากูตายกูก็เบื่อจะตายอยู่แล้ว แล้วไม่วิ่งหนีเลยนะ เอาศูนย์หมด ชิดแล้วไงชิดแล้วไง ฟืบศูนย์ โอเคศูนย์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 หาศูนย์ด่วนหาศูนย์ด่วน ตรงนี้ไม่เลือด รู้แล้วหาศูนย์ยังไงดี ไล่รอบยิงข้างหลังคนอื่น นั่นแหละมีกล่องพยาบาลแต่ไม่มีศูนย์ โอ้ยอย่ายิงเฮาเฮาไม่ผิดอะไรเฮาแค่รอบยิงคนอื่น เฮาบอกว่าเฮาไม่ผิดอะไรแค่รอบยิงคนอื่นเข้าใจไหม มาได้ลูกศูนย์แล้วเว้ย ไอ้เขาเบื่อให้เลยเจอมา โอเคเรื่อยขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้ เขาไม่ผิดอะไรนะแค่ไล่ยิงคนอื่น แต่มันกำลังว่ายน้ำอยู่เปียง นี่หลอกกระสุนใช่ไหมเปียง แมงโผล่ โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเปียง เปียงเปียงไม่โดดสักนัด เปียงเปียง เรียบร้อยกี่ตัวแล้วไม่รู้เนี่ย ว่าระเบิดใส่มาทำเพื่ออะไร ต้องการอะไรในตานี้นี่บุกคาดครับ ยิงมั่วถล่มทลายยุคตการนี้ ใครห้ามปรามเราได้ ตอนที่หนึ่งของเซิร์ฟไม่ได้ ไม่งั้นไม่หยุด เด็ดหูเลย ถ้ายิงโดนแล้วมันตายนี่โคตรเหี้ยมาก มันก็โดดมาสูงเงี้ยไปว่าเรื่องน้อยต้องเข้าไปให้ได้เอ็ดพู รอเขาด้วย มันจะวิ่งไปมาเพื่ออะไร เดี๋ยวมันติดบั๊ก โอ้โหจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ยิงมาพังพัง แล้วกระสุนหมด อันนี้ก็ได้วะ เย้ที่หนึ่งของเซิร์ฟต้องเขาต้องเป็นเท้าอยู่แล้ว บักเยอะนี่หว่า อ้าวกูตาย เกิดมากูก็อยู่ตรงไอเดดพูลเลยนะ ยิงดีกว่าเดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวโดนเดดพูลยิงเดดพูลบอกกูจำมึงได้กูฆ่ามึง อ่ะที่หนึ่งเซิร์ฟนี้ต้องเป็นเฮาเท่านั้นเดดพูลไม่ยอมปล่อย ไอ้ที่หนึ่งเย้ที่หนึ่งเซิร์ฟครับโอ้โหได้ที่หกสุดยอดที่ยอด สุดยอดนะที่ที่หนึ่งเลยเนี่ย มาอีกสักรอบที่หนึ่งอีกสักรอบ จะได้ไม่พ้นมาเพิ่มก็มา ใครไปวิ่งหาลูกกระสุนด้วยไม่ยิงเปลือง ทำไมกูบินไม่ได้วะเนี่ย ยิงตรงสูงมันก็ไม่ดีอุ้ยใครยิงวะ
ไม่ไม่ขึ้นเหลือ
ฟืบ มันขโมยของไปหมดเลย ทั้งเรือทั้งเฮลิคอปเตอร์เลย อ้าว รอปาระเบิดอยู่เหรอ ขอขอค่าหน่อยจะเป็นที่หนึ่งเซิร์ฟตัวที่สองต้องเป็นมึงไม่งั้นกูไม่ตอบ อย่าไม่ยอมตาย มึงฆ่าได้ตัวเดียวเองจะได้ที่หนึ่งได้ไงวะเนี่ย ไอ้นู่นไอ้นู่นเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอาการแหลก เปียงเปียงเปียงเย้ตัวที่สอง มีกล่องพยาบาลด้วย ตัวที่สาม ตัวที่สองตัวที่สองปาระเบิดไปทั่วใช่ไหม ปาระเบิดไปทั่วใช่ไหมปาระเบิดไปทั่วใช่ไหม เดี๋ยวจะตายจะจะจะวิ่งไปเอากล่องพยาบาล เอ้ยอย่ามายุ่งสิเว้ยคนเขาจะยิงเรือกันคนเขาจะยิงกัน ไอเรือไม่กูยุ่งจังเลยเวลาไม่อยากยุ่งจริงเนี่ย หนังสือใช่ไหม ตังค์มาด้วยตังค์มาด้วยไว้ซื้อปืนใหม่ อุ้ยตายอีกแล้วฆ่าได้สามสี่ตัวเองเนี่ย จะเป็นที่หนึ่งได้ไงวะที่สองแน่เลย แม่ก็ที่สาม บิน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 โอ้เกมนี้แม่งสนุกอย่างนี้นี่เอง โอเคกูค้างกูค้างอย่าเมื่อกี้กูค้างไอ้สัตว์ มึงอย่ามาหึงกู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 เคยเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟนี้นะเฟ้ย ผมบอกว่าโอ้ใครๆก็เคยเป็นต้องมา บ่นโอ้ยไอเดดพูดอีกแล้วเหรอไอเดดพูดอีกแล้วเหรอ ไอเดดพูดอีกแล้ว กูตายแน่กูตายแน่ ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไอระเบิดอีกแล้ว ไม่เซิร์ฟนี้ไม่ใช่ระเบิดกันเองเนี่ยเรายังไม่มีตังค์ซื้อระเบิดเลยหรือมันมีอยู่แล้ววะ
มีอยู่แล้ว
เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ เย้เก็บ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  โอเคนะฮะ ที่หนึ่งต้องเป็นเราอีกแน่นอนนะ จะมีใครนะถ้าถ้าเซิร์ฟนี้ไม่เป็นที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งผมจะไม่เลิกเล่นโอเค โอ้โห เก็บไม่ได้เต็ม ยังเหลือยี่สิบสี่กูโดนไอ้นี่ฆ่าตายแน่ ดูว่าจะแต่มันกำลังยุ่งกับคนอื่นอยู่ แล้วไม่สนใจเราซะที่ไหนล่ะ แย่ที่หนึ่งนะครับผมโอ้หกตัวอีกแล้วนะฮะเนี่ย ว้าหกตัวอีกแล้วนะฮะก็สำหรับนี้ใครชอบมากๆกดไลค์กด sub นะฮะจะได้มาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งผมจะได้เป็นที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะใครอยากผมเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะฮะผมจะได้มีกำลังใจในการ เล่นแมปนั้นแล้วก็เป็นที่หนึ่งในแมปนั้นด้วยนะครับ น่าตอนเริ่มเริ่มก็ โอ้ย กากกากเล่นไปเล่นมา โอ้โหเจ็ดโตมากที่หนึ่งเลยนะฮะ โอเคนะใครมากมากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ บ๊ายบาย